สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อขายแต่รถสวยๆนะคะ by จินนี่ V88 นะคะ วันนี้นะคะก็มีรถตู้เข้าใหม่นะคะ มานำเสนอให้กับ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ สำคัญนะคะ เครดิตดีคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ไปกันไปเลยจ้านะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาไม่เคยติดแก๊สนะคะสำหรับ ท่านที่กำลังมองหานะคะรถตู้ไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ หรือว่าจะไว้วิ่งรับส่งนักเรียนนะคะ หรือจะใช้ในส่วนของธุรกิจของทุกๆท่านนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นรถเครื่องเดิมสีเดิมบอดี้เดิมนะคะ คันนี้การันตีว่าเป็นรถบ้าน 100%นะคะ ไม่ใช่รถวินปลดป้ายอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนของประวัติของรถนะคะ ท่านมั่นใจได้นะคะ คันนี้นะคะเข้าในส่วนของเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ เข้าเช็คศูนย์ทุกรอบนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ เดิมทีนะคะคันนี้จะใช้เป็นรถรับส่งพนักงานของเครือสหพัฒน์นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ ปี 2013 เชื้อเพลิงดีเซลไม่เคยติดแก๊ส 100% นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ท่าน หลายๆท่านนะคะที่กังวลนะคะในส่วนของ เป็นรถวินปลดป้ายไหมนะคะ ไม่ใช่นะคะ แถมประวัติการชนหนักพลิกคว่ำสวมซากไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ confirm 100% เลยนะคะ สวยจริงนะคะ สำหรับท่านที่ คันนี้นะคะท่านที่ จบ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะจินนี่ให้ในส่วนพิเศษนะคะของ รางวัลให้กับลูกค้าของช่องจินนี่เองนะคะคันนี้จินนี่ให้จอนะคะ ให้จอในรถอีกหนึ่งจอนะคะ ไว้ให้ท่านดูทีวีร้องคาราโอเกะกันในรถไปเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีเบาะใหม่ๆเลยนะคะสี่แถวนั่งสบายนะคะ ภายในกว้างนะคะ ไม่แออัดอย่างแน่นอนนะคะ สวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ถ้าพลาดคลิปนี้คันนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้การันตีว่าเป็นรถดีจริงๆนะจ๊ะ ราคาเปิดนะคะ เราเปิดกันอยู่ที่ราคา 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะ ปกติเราตั้งขายกันหน้าร้านนะคะ จะอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยนะคะ ถูกใจใช่เลยโอนจองกันออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจินนี่จะมีไฟแนนซ์จัดส่งไปเซ็นให้ท่านเอกสารให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อรถได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาพูดคุยนะคะ การเรื่องเอกสารในการออกรถก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0805624916 นะคะ เบอร์นี้นะคะออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ท่านสะดวกช่องทางไหนนะคะ ที่จะติดต่อกับจินนี่นะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะจ๊ะมั่นใจได้เลยนะคะ ห้องเครื่องก็สวยนะคะคันนี้นะ ใหม่ๆเลยนะคะ ใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ให้ 25,000 กิโลนะคะ ให้เยอะนะ แถมนะคะคันนี้นะคะ เรายังแถมในส่วนของประกันชั้นหนึ่งให้1 ปีเต็มเลยนะคะ ใครช้าถือว่าพลาดนะคะ ไมล์การใช้งานก็อยู่เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ท่านเข้ามาพูดคุยกับเราได้ทุกวันนะคะ หรือท่านใดไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ จินนี่ยินดีให้คำปรึกษาและยินดีต้อนรับท่านทุกอาชีพเลยนะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรนะคะ เงินดาวน์ ไม่พอนะคะ หรือ คนค้ำหรือรายได้หรือติดประวัติแบ็คลิสต์ต่างๆนะคะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ จินนี่ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ จบให้ท่านได้รับรถใช้งานจริงนะคะ หากไม่อยากพลาดโอกาสนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นและรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เลยนะคะ ทั้งในส่วนของ ช่อง YouTube นะคะ ซื้อขายแต่รถสวยๆนะคะ หรือจะว่าจะเป็นในส่วนของเพจ Facebook นะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ